อาวุธใหม่หนังสติ๊กยักษ์ ชื่อคาบูโตะ จงดูพลังของมันให้ดี ถ้าไม้ตาย Fire Burster
หรือว่า
อ๋อเอาจริงเหรอ
พวกมันยิงธงแบบนั้นรู้หรือเปล่าว่าหมายความว่ายังไง
เช็ดมูกก่อนเช็ดมูกก่อน
พวกโจรสลัดประกาศสงครามกับรัฐบาลโลกเขาแล้ว
เสียสติไปแล้วเหรอเป็นศัตรูกับโลกทั้งใบพวกแกคิดว่าตัวเองจะรอดเหรอ
ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว โรบิน ฉันยังไม่ได้ยินจากปากเธอเลย พูดสิว่าอยากมีชีวิต
โรบิน โรบิน
มีชีวิตนะ เคยคิดมาตลอดว่าเราไม่ควรปรารถนาสิ่งนั้น ไม่มีใครยินยอมให้เราได้สิ่งนั้น
ทะเลนั้นกว้างใหญ่ สักวันหนึ่งพวกพ้อง ที่ช่วยปกป้องเธอจะต้องปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน
เชื่อลูฟี่ฮะ
ถ้าหาก ฉันมีสิทธิ์ที่จะขอให้ความปรารถนาเป็นจริงแล้วก็ ฉัน อยากมีชีวิต ให้ฉันได้ออกทะเลไปพร้อมกับทุกคนได้ไหม
<laughs> ฉันรักพวกนายที่สุดเลยตายเด้
ไปกันเลย